ปัญญาญาณปางก่อนเลือนรางหายไป เมื่อมีกายต้องครำทุกข์เวียนวนอย่างนั้น อวิชชามากมายมามัดใจอยากเปลี่ยนพัน เหล่าเวไนย เกี่ยวกรรมกันมาแสนนาน
ถวายก่อนได้ไหมคะหลวงอา
ขอแจ้งธรรมในการนี้ถึงการสุดท้าย อย่าเพียงพบแล้วลาใจพุทธะต้องห่างหาย
ถุงมือค่ะถุงมือค่ะ อันนี้เป็นเอ่อ เอ่อน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับมือนะคะหลวง จะมีรูปมืออยู่ตาม ส่วนอันนี้จะเป็นเช็ดพวกทุกอย่างนะคะ
ที่รอเบื้องบน สิ้นปุถุชน ดอกบัวงดงาม สายน้ำเอ่ยคือการที่มันไหลไป แม้ร่างกายต้องสลายแล้วพลันดับไป แต่จิตธรรมของเราจะไม่มีวันเสื่อมคลาย ยังมีกายจิตสวยงามบำเพ็ญให้ ดี